อ่ะสวัสดีคนด้วยนะครับผม อย่างผมเส้นใหญ่นะครับวันนี้เรากลับกับอยู่เกม Sleeping Dog part ที่แปด เก้ากันแล้วนะครับผม part ที่เก้าไม่ใช่ part ที่แปดสิบเก้าแล้ว part ที่เก้านะฮะ ก็ part ที่แล้วก็มีเป็นเรา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะมีเราเป็น บอสเราตายนะวินสตัน นะครับแล้วก็ ช่วย S มานะครับ ไปช่วย S มา อะไรวะเนี่ยไปช่วย S แล้วก็ อะไรวะผมจำไม่ได้วะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจัดการพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนเข้าภารกิจหลักของเราผมไม่รู้มีอะไร นะฮะ ไปดูก่อน คนส่งยา อ๋อเนี่ย ไอ้นี่ดิคนส่งยาครับเป็นไอ้เนี่ย จับถูกคนแบบว่ารู้สึกเหมือนจะผิดเลย ไม่ได้จับคนส่งหรือคนสูบ เอ้าคุณเรียกตำรวจเขาไปแล้วนานจัง น่าจะไม่ใช่หรือเปล่า
What the hell? Central, this isn't the right guy.
ไม่ใช่เหรอ โทษที ผมจะผิดพวกครับเอาใหม่เรามาแก้ตัวใหม่ได้ แล้วก็เป็นไอเสื้อดำนะครับ ติ๊กไอเสื้อดำแม่งเลยจบ จับแม่งตั้งแต่ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรอะ ตัวคนส่งยาอ๋อเนี่ยมันส่งยาเหรอ ไม่ใช่นั่นเหรอวะเมื่อกี้แล้วมึงดมโชว์เขาทำไมอ่ะอ๋อดมของสินค้าโชว์เงี้ยเหรอ ถูกปะน่าจะใช่ขึ้นรูป safe โอเค
We got them!
โอเค
We got them!
โอเคครับมีอัปเกรดอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน มี หมูชนชนแรงขึ้น แล้วก็มีเป็น slow motion follow up เราชนแรงขึ้น เราหนักไปทางรถครับ แล้วก็มีพาครี ไอ้เป็นอ๋อโอเคอันนี้ดีกว่า ประยุทธ์ประยุทธ์อะไรล่ะ อาวุธระยะประชิดนะฮะ ให้มันโดน damage เบาลงนะฮะอ่าอันไหนเอ่ยอันกลางโอเคปะ เมื่อวานก่อนที่ผมจะอะไรเสร็จผมก็มีแบบว่า ผมก็มีการไปเก็บกล้องวงจรมานอกรอบนิดนึงนะนิดเดียวแล้วผมก็พอ แล้วกูจับเลยไง แล้วถูกด้วยแหละ ขึ้น save อย่างนี้ถูก ร้อย เปอร์เซ็นต์ต่อ
We got them. We got them.
ครับผม ขอบคุณครับไปเราไปภารกิจเราเลยครับ การแก้แค้นของคุณนายชู แม่ของวินสตันเหรอ บอสก็มา เอ้ย ภารกิจนี้ดีกว่า
Pot is missing.
บอสคน ใหม่
Do you know anything about this?
ใครจะเป็นบอสดีกว่าครับ เอางี้
Wait, can I talk to you?
ผมคิดว่าต่อให้ไม่ใช่เหวยก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะ ขอยืมเวสป้าหน่อยเพื่อน แป๊บเดียว คือต่อไม่ใช่เหวยเป็นหัวหน้าภาคีคนใหม่ ผมก็คิดว่าก็มีหลายคนเหมาะที่จะเป็นนะ อย่างลูกน้องวินสตัน แต่ผมคิดว่าลูกน้องวินสตันน่าจะยกให้เรานะ ดูไว้ใจเราเพื่อนเราก็น่าจะให้เราครับเหมือนกันนะ ผมคิดว่านะ
We gotta do something about this, man.
Shut the fuck up, Jackie. We gotta think.
You gotta think.
你講咩啊？你講咩啊？你再講次啊！你老細。
Shut up, both of you! Winston's gone. Right now, we gotta stick together.
We just can't let the eighteen K get away with this.
What makes you so sure it was eighteen K?
We all saw them. They were definitely eighteen K. Even stupid Jackie knows that.
You ever think maybe they were just trying to look like eighteen K? Look, we've had a few skirmishes with them lately, but nothing major. It doesn't make sense that they would do something this big.
Man, oh, so, so, so who do you think it was?
I don't know, but I'm gonna find out.
<clears throat>
And who the fuck are you?
I'm here for Mister Lee. I take it you've heard of Big Smile Lee.
He's another Sun On Yee boss, Red Pole, just like Winston.
Okay, what can we do for Mister Lee?
He has decided that for the time being, you may continue your operations in this area. But the percentage previously paid to Winston will now go to Mister Lee.
ไม่ไม่ไม่
That's an interesting proposition. But I have a counteroffer from Mister Lee. I'd appreciate if you relay this back to him word for word. Can you do that?
เฮ้ย
You tell Mister Lee that his people stay the fuck out of our territory, and in return, we'll let him live.
I don't think he'll find that offer to his liking.
มึงก็ยิงแม่งเลย
I think you'll find that I don't give a fuck. You see our guest out, make sure he doesn't get lost.
You'll regret this. I promise you that.
นี่แหละ ผมว่าหัวหน้าแน่นอน พระเอกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คือแม่งลุกชี้คนอื่นเอาเฮ้ย เอาแล้ว โหเยอะจังวะ อยู่ไหนมั่งอยู่ไหนอีก โอเคหัวแตกหนึ่ง โอเค โอเค อ้าวเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
你有冇 fuck？而家點啊？
มาดิสัตว์มาดิเวน อะไรวะไอ้รูปนี้คืออะไรวะ เอออ๋อนี่คือเด็กอ๋อเพื่อนเราเพื่อนเราพวกเราโอเค เราไปเคลียร์กันครับ มึงบังอาจมาเล่นในผับกูเหรอ มันกะมาถล่มเราเลยนี่หว่า บิ๊กสไมลีเหรอ
Jackie! Get the car! Get the car!
แล้วกูต้องครบ
射死我仆街！
Over there, on your uh, left, left side.
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เห็นเลยคนหนึ่ง เอ้ยบั๊กเหี้ยอะไรเนี่ย ติดขอบรถเห รอ
Shit, man, he's getting away. Come on, come on, let's go.
ต้องไล่ล่ามันโอเคไป มานี่อ่าฮะฮะ
Take him out.
จัด จัดการยางน่าจะเหมาะสุดครับ โอเคยางแตก โอเค โอเค
Man, big smile, Lee, fucking gangsters or what?
เล็งอะไรไม่รู้เราเราเล็งยางไว้อย่างเดียวพอ โอเค ยางอย่างเดียวพอครับยางอย่างเดียวพอ โอเค เอาเฮียล้มเองทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยมึงขับรถงี้เนี่ย โดนยางโดนยาง โอเค แม่งแม่งกะเอาลูกน้องมาเล่นเราเลยอ่ะประเด็นอ่ะ เฮ้ย รอแร่คู่อย่างนี้
Jackie, can you jump out?
Yeah. Don't let him get away, man.
ไล่มันดิ
No way you get away clean, Ponytail!
มาดิ
No way!
จับตัวโพนี่เทลโอเค ผมไม่มีศาลเจ้าอยู่บนนี้ ปีนเหรอ
Come on! Come on!
มาดิ มาดิ มาดิครับผม โหมันอันนี้น่าจะเป็นระดับหัวหัวเหมือนกันนะ
Stop!
แต่เราดูไม่ค่อยปีนไม่ค่อยช่ำเลยวะ
Move! Move!
เฮ้ยในห้องนี้มีของด้วย เฮ้ยของเยอะเลย ตัว พี โอเค parking เหรอ ไป เหมือนจำไว้ หลายๆที่ในนี้ เอาแล้ว จะเอาปะล่ะ
You're done.
เอ้ยเอ้ย
Are you done?
อืม นี่ไงเฮีย มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูมีคาถาวูคอง
Tell your boss, stay the fuck out of my territory.
โหเฉยเอ้ย
Fuck you, eh?
เฉินมึงแม่งประมาทเกินประเด็นน่ะ
Damn it!
I say stop! There is nowhere to run!
Suspect is escaping on foot. I'm in pursuit.
Give yourself.
Ah, shit, just what I needed.
ตำรวจแล้วคุยอะไรอ่ะ ตำรวจแล้วทำไมเหรอครับ
Get in! Get in! What the hell? Who the fuck are you guys?
Change your tone, Shen. Miss Yang is a red pole, and she just saved your life.
อื
Miss Jang?
ม
Broken Nose Jang? My apologies, Madame Redpole.
วุ่นวายมากเลยเนี่ย แต่การแต่งตัวมึง นี่
So why'd you bring me out here?
I have heard a lot about you, Wei Shen. <laughs> I will get to the point. You must realize that you cannot stand against Big Smile Lee alone.
That's what everyone tells me. Roland Ho said I'd need other bosses to support me.
Indeed. Now, I believe in harmony, balance, peace, and I don't mind spilling a little blood to achieve it. With Uncle Po in the hospital, there's much uncertainty in the Sun On Yee. If he recovers, we will both be stable and strong.
But if he dies?
The eighteen K presents a very real threat. We cannot afford to appear weak. We will need to elect a new chairman quickly.
You, for instance.
Ah, Big Smile Lee represents a step backwards for the Sun On Yee. Why continue to force girls into prostitution and pornography when there are other, less archaic, more profitable ways for us to make money? I have very different ideas about our future. I want to take the Sun On Yee forward, but it would be unwise even for me to stand against Big Smile Lee unaided, which brings me to you. Now, we both appear to have the same problem, Wei Shen, and the opportunity to benefit if we work together.
So it seems. I have my own reasons for hating Big Smile Lee's operation. Now, if you stand against him, you can count on me.
Good. We will talk soon.
อืม
早唞啦吓，Wei Shen。
อืม เหมือนได้พันธมิตรเพิ่มมาแล้วนะครับ
嗱，我唔信邪㗎，一定有一次機會俾我一鋪翻身。
สักครู่นะครับ
個天呢，有陣時係好公平嘅，
ผมหันไปเปิดแอร์ก่อนร้อน โอเค นี่ไง
係真定係假啊？
ไอ้เหี้ยที่ชื่อเนสมันโกงฉัน ท็อปกล่าวมัวอยากให้นายช่วยอือฮึ
吹水啦你！
ตัวนี้เป็นภารกิจตำรวจเลยเนี่ยใช่ปะ
好啦，金融海嘯
เนี่ย
清
อ๋อไม่ใช่ไม่เกี่ยว
㗎啦。
เราเป็นของคุณนายชูต่อเลยครับ เพราะว่าเรายังไม่จบของคุณนายชูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเบิกรถก่อนครับ
Hey, what can I do for you?
เฮ้ย มีอะไรใหม่ไหม เฮ้ย โอ้โห
Oh, I wish I could live your life.
I just want to roll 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 โอ้ทำรถก็เป็นรอยเพิ่งเบิกมา ทางไหนทางนี้เหรอ โอ้รถแรงแล้วเนี่ย ไป โหรถแรงจัด สักครู่ครับ โอ้ยโอ้โห เหมาซ้ายขวาผมมาเหมาซ้ายขวา โอ้โหโอ้โหโอ้โหของแท้เลย เอาภารกิจอะไรเดี๋ยวค่อยทำ เออเออ สภาพรถผมสวยมากเลยนะครับเนี่ย เออ อ้าวเฮีย กูจะทำภารกิจกูก็ไปชนคน โอ้โห รถดีๆนี่มันขับยากเหมือนกันนะครับเนี่ยทำไปเล่นไปรถแรงๆนะ ไป ขับช้าเฮ้ย ไป คุณนายชูครับ เศร้าเลย
Missus Chu, I was just stopping by to see if there was anything you needed. I, I know it's no consolation, but I gotta look at one of the gunmen from the wedding. Now, I will find him, and I'll make him tell me who's responsible.
唔使，你揾到佢，你帶佢嚟呢度，你拎佢俾我啊！
ก็นะลูกชายเนาะก็ตายอย่างนี้มันก็ต้องเศร้าเรื่องปกติครับ โทรหาริกกี้ ไป
Ricky, this way.
Shit, Wei. How you holding up?
I got a lot of loose ends to clean up. I need an outsider for a couple things. You got Johnny Ratface's number?
Johnny Ratface? Man, stay away from that lunatic. You give him a job, you're gonna have to steam clean your conscience when he's done. You know what I mean?
Yeah, I know all about him. He's my man.
I guess you know what you're doing.
<laughs> โอ้ สภาพรถ ตรงยาวเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย โทษด้วย ต้องมาแถวดีนะครับ เนี่ยผมว่าน่าจะใกล้แล้วนะ โอเค อันนี้ผมยังต้องหาอยู่
Hey, is this, uh, is this Johnny?
Yeah?
Um, a friend sent me to you. Works with a lot of movie stars, know what I mean?
So?
So I got a problem. He said you could help me.
I'm busy.
Wait, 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 please. Look, I trade diamonds down in Central. My partner took off with all our stock. You know, by the time the cops look into it, he'll be halfway to Shanghai. I'll never get them back.
ไม่ใช่
Diamonds, huh?
All I need is someone to recover them. I pay a large fee.
Okay, okay. What's the guy's name?
His name is, uh,
อ๋อถูกเฉย
Large Bucktooth Cho.
ถูกเฉยกู
Got you, fucker.
กูถูกเฉยกูก็งงภารกิจพวกนี้ผมเดาสุ่มนะมันมีเวลาจำกัดของมันอยู่ครับผมเห็นนะถ้าเราคุยกันเสร็จก่อนแล้วแล้วยังทำอะไรไม่เสร็จเนี่ยเราก็ภารกิจล้มเหลวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสรุปแล้วใครขึ้นมาเป็นบอสใหม่ของของแก๊งเราครับใครคือบอส ใหม่ครับ
Oh, you love it, baby. I promise.
Are you insane?
Think of all the money we'll make. This is our future, you and me.
Fuck you, asshole! I'm not taking off my clothes for you or anyone else.
อืมอะไรวะเนี่ย
Asshole.
ไอ้จอนนี่เหรอไอ้จอนนี่คือคนเมื่อกี้ใช่ไหมเดี๋ยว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 โอเคเข้าไม่ได้ครับไม่น่าจะมีอะไรด้วย
Come on, ladies. Move it along. Move, bitch! What do you think this is? Stupid fucking horse! 嚟啦，牙籤仔！
อ้าว นี่ไงเวนอืมมาดิอืมมาดิครับผมอือแทงแม่งเรียบร้อยครับวายุวายุไปไหนเนี่ย
You still know those girls from the Bam Bam Club?
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
你一定會後悔，打到你爆光！
เดี๋ยวเราต้องค่อยต่อยกันขอไหว้พระก่อนได้ปะ
踢鳩佢，
<laughs> ขอไหว้ก่อนนะครับ
懟冧佢！
เออรอแป๊บเพื่อนเหรอมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่
踢鳩佢！
วู้ฮู้เตะให้ตึกตึกโป้งเอ้ยมาดิใจเย็นอย่าใช้อาวุธนี่ไงน้องเอ้ยเอ้ยนี่ไงเก่งนักหรือไงเก่งนักหรือไงเดี๋ยวไม่มีอะไรครับเออไม่มีของแล้วโอเค
Hey, you!
Don't let him get me!
做低佢啦！
เอาเยอะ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 
今次俾你上位啊，仲唔去？送佢一程啊！快啲水啦！
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
我係你而家要即刻走啊！
兄弟，上！你夠我抽咩？
เฮ้ย
我哋要殺晒佢哋！
เฮ้ยผมไม่ได้กดค้างผมปล่อยเมาส์แล้วเนี่ย
見血唔好停啊！
เฮ้ย
This guy's a psycho! 打多兩錘啊！Yeah! Ten thousand dollars to anyone who kills him!
โอเค
噏柒佢啦，屌你老味！
เฮ้ย
I need them here now!
ปืนพกแม่นกว่าครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกูบั๊กอะไรเนี่ย What the fuck ฮะกูบั๊กอะไรอ่ะ เอ้า ทุกคน
你可以打贏㗎！Get out of the way! 你知唔知我
The boys, I need them here now!
做低佢，仲唔係我哋嘅，兄弟，好撚嘢，我哋做低佢啦！
See you later, motherfucker!
อ้าวก็มาดีน้อง โอ้แล้วกูขับมอเตอร์ไซค์ห่าง เล็งรอครับ ไม่โดนล้อเลยเหรอวะ โอเคครับ รอแป๊บ โอเค
Who are you? What do you want?
Friend of mine wants to serve you some noodles.
What? You crazy?
<laughs>
Look, man, I got powerful friends.
Oh, yeah? <laughs> Who would that be?
They gonna kill you.
<laughs> Tell me their names so we can go see them right now. Look, what are the odds they're gonna even admit they even know you?
Fuck you, I'm not gonna tell you nothing.
Now, you don't have to. Someone else will ask the questions.
เหี้ย
Well, fuck him too!
<laughs> ผมขับรถอะไรของผมวะเนี่ย ขออภัยครับ ถือว่านัวอยู่ แต่เมื่อกี้ผมยังฮาอยู่เลยมันบั๊กอะไรของมันวะเนี่ย แล้วแม่งบั๊กแบบกระโดดดีดถอยหลังกลับมาด้วยนะประเด็นน่ะ บั๊กแบบปั่นๆน่ะ เอาไปหนึ่งฮา เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งฮาครับ
Johnny the Rat Face. Meet Missus Chu,
โอ้ย
Winston's mother.
Osama! I don't know what this guy told you!
佢話俾我聽，Winston 死嗰日你就喺嗰度。
Fuck!
而家你話俾我聽，邊個叫你做啊？
I don't know what you're talking about, you crazy old bitch! Please!
喂，你而家應該走，你走啦喂。
Wait, wait! Don't leave me here! She's fucking crazy! Okay, okay, I'll tell you anything you want to know! Just please, don't!
โอ้โห น่าจะทรมานครับ อื้อหือ โหดเหมือนกันนะคุณนายชู ไม่ย่อยนะเนี่ย ปลดล็อกการเล่นภารกิจซ้ำแล้ว คืออะไรวะ ปลดล็อกการเล่นภารกิจซ้ำแล้ว ปลดล็อกการเล่น โอ้ จับก่อน ปลดล็อกการเล่นภารกิจซ้ำแล้ว หมายความว่า เป็นการปลดล็อกการเล่นภารกิจซ้ำได้ หรือว่าผมภารกิจเคยเล่นไปแล้ว กูงงมากเลยครับแม่ โอเค ก็ยังไงวันนี้ครับ part นี้ผมก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ง่วงนอนแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แต่วันนี้ขอจากขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ